ค่ะวันนี้นะคะเราจะพารถมาต่อภาษีนะคะ แบบDrive Thru เลื่อนล้อต่อทะเบียนนะคะ ที่ขนส่งจตุจักร
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่ง อีก ห้าร้อย เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ด้านขวาจะเป็นตลาดนัดจตุจักร ด้านซ้ายจะเป็นกรมขนส่งนะคะ
คุณมาถึงแล้ว
มาถึงเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ากรมขนส่งตามทางเข้าไปเลยค่ะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงเข้ามาจนเราเห็นป้ายทางซ้ายที่บอกว่าเป็นลูกศรทางซ้ายแล้วก็บอกให้เลื่อนล้อต่อภาษีนะคะ พอเห็นป้ายเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเราก็มองทางขวามือนะคะ ว่าช่องไหนมีคิวน้อย เราก็เลี้ยวขวาเข้าช่องนั้นไปต่อคิวเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาสำหรับการมาต่อภาษีแบบDrive Thruนะคะ ก็คือ หนึ่ง คู่มือจดทะเบียนรถยนต์ จะเป็นตัวจริงหรือเป็นสำเนาก็ได้นะคะ สอง ก็คือประกันพรบนะคะ สาม ก็คือเงินสดสำหรับต่อภาษี ต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ถ้าDrive Thruใบตรวจสภาพรถหรือตรอนะคะ ต้องมีกรณีที่หนึ่ง รถไม่เกินเจ็ดที่นั่งที่มีทะเบียนรถอายุมากกว่าเจ็ดปี หรือสอง รถจักรยานยนต์ที่มีทะเบียนรถมากกว่าห้าปี นับจากวันจดทะเบียน ดูวันจดทะเบียนได้จากคู่มือจดทะเบียนนะคะ
ดับเครื่องยนต์ด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว สำหรับใครนะคะที่รถยนต์มากกว่าเจ็ดปี และจะต้องตรวจสภาพรถยนต์นะคะ เราเห็นด้านหลังของกรมขนส่งนะคะ ขับทะลุมาเลี้ยวซ้าย จะเจออู่ที่มีป้ายตรออะค่ะ เยอะแยะหลายละหลายอู่เลยอะค่ะ เราไม่เคยไม่เคยใช้บริการนะคะ เพราะเรายังไม่ถึงปีที่ต้องตรวจสภาพรถ แต่ได้สอบถามผู้ที่เคยใช้บริการ เขาบอกว่า ใช้เวลาตรวจไม่กี่นาที สามารถเลี้ยวเข้าไปในอู่ที่มีป้ายตรอได้เลยค่ะ อู่เหล่านี้จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็สามารถซื้อพรบไปด้วยเลยค่ะ พอซื้อเสร็จก็สามารถ เข้ามาต่อภาษีได้เลยในในวันเดียวกันนะคะ อันนี้ย้ำนะคะว่าเราไม่เคยใช้บริการ เราถามผู้ที่เคยใช้บริการมานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ